จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล ไซส์ตัวนี้ได้อยู่ที่ เอ็ม แอล หกสามสี่สามหก เอว อยู่ยี่แปดสามสิบ อันนี้ยังไม่ได้รีด ผ้าจะเป็นผ้าไหมสวยนะคะ ถ้ารีดออกมาแล้วผ้าจะลงแล้วก็ผ้าจะผิวเงามากนะคะใครรับมีคำว่าน้ำตาลค่ะ น้ำตาลหนึ่งร้อยยี่สิบ น้ำตาลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อไปค่ะ ชมป้ายคุณพี่ชะนิทาค่ะ เอ้ยคุณพี่ชะนิชชนิพักนะคะ แคปค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ต่อไปค่ะ สักครู่นะคะ ต่อไปสีดำ ดำตัวนี้เป็นดำทอง เป็นทรงรัดรูป ใส่ได้อยู่ที่ เอ็ม อกสามสองสามสี่ เอวอยู่ที่ยี่สิบหกยี่สิบแปด ดำทองหนึ่งร้อย ดำทองหนึ่งร้อยค่ะ เป็นทรงรัดรูปนะคะ ตัวนี้นะ ต่อไป ต่อไปตัวนี้นะคะ มาสีโอรสค่ะ ชมพูโอรสผ่าด้านข้าง L L ใส่ได้ อกสามหกสามแปด เอว สามสิบสามสิบสอง ชมรสค่ะหนึ่งร้อย ชมรสหนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะ มาสีแดง เป็นแดงออกออกส้มๆนิดหนึ่ง เป็นแดงออกส้มๆนิดหนึ่ง เอวเป็นสีขาวนะคะ ใส่ได้อยู่ที่ เอ็ม อกสามสองสามสี่ เอวอยู่ที่หกยี่สิบแปด ค่ะรับนะคะ พิมพ์ว่าส้มแดง ค่ะรับนะคะ พิมพ์ว่าส้มแดงนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ส้มแดงหนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะ มาสีเทา เทาตัวนี้เป็นเทาเกาะอกค่ะ S M L X L ใส่ได้ค่ะ S M L X L ใส่ได้ นางเป็นสันหลัง เราตัวเล็กไซส์ S ดึงเข้า เราตัวใหญ่ถ่างออกนะคะ ตรงสันหลังนะคะค่ะรับเพียงว่าอกเทาค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อกเทาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้สีน้ำตาล น้ำตาลตัวนี้เป็นทรงหางปลาหน่อยๆนะคะ S M L X L ใส่ได้ค่ะ เป็นสันหลัง S M L X L ใส่ได้เป็นสันหลังค่ะรับเพียงว่าตาลหลัง ตาลหลังค่ะนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เป็นทรงแฟนซีค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้สีแดง แดงตัวนี้เป็นแดงแขนกุดบ่าคู่นะคะ ใส่ได้อยู่ที่ไซส์ เอส เอ็ม อกสามสองสามสี่ เอวอยู่ที่หกยี่สิบแปดนะคะ แดงกุดค่ะ แดงกุดค่ะนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อไป ต่อไปตัวนี้สีฟ้านะคะ ฟ้าตัวนี้ เอส เอ็ม ค่ะ อกสามสองสามสี่ เอวอยู่ที่หกยี่สิบแปดนะคะ ฟ้ายาวนะคะ ฟ้ายาวค่ะนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ต่อไปค่ะ สักครู่นะคะมา ขอเซตฟ้ามาหน่อยสามตัว มีฟ้าตัวนี้มีฟ้าดอก มีฟ้าทูโทน แล้วก็ฟ้าเมื่อสักครู่นี้ อ่า ทูโทน จะมีแขน จะถูกต้อง แล้วก็ขออีกตัวหนึ่ง โอเค อ่ะ เซตนี้เป็นเซตฟ้า เซตนี้เป็นเซตฟ้านะคะ ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง ฟ้าสาม ใครรับพิมพ์ฟ้านะคะ ทับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทมาฟ้าทับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เฉลี่ยตัวละหกสิบนิดๆ เฉลี่ยตัวละหกสิบนิดๆค่ะ ต่อไปค่ะ โทนฟ้าหวานๆเลยนะคะ ต่อไป ม่วงผ้าไหม แอล แอล ค่ะ อกสามหกสามแปด เอวสามสิบสามสิบสอง ม่วงไหมค่ะ ม่วงไหมค่ะ หนึ่งร้อย ม่วงไหม หนึ่งร้อยค่ะ ต่อไป ต่อไปตอนนี้สีดำ ดำตัวนี้เป็นดำป้าย ดำตัวนี้เป็นดำป้าย ใส่ได้อยู่ที่ เอ็ม แอล อกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่แปดสามสิบ ขอใกล้นิดหนึ่ง โอเคนะคะ แบบนี้นะ ดำป้ายค่ะ ดำป้ายค่ะ หนึ่งร้อย ดำป้าย หนึ่งร้อย ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้สีครีมนะคะ สีครีม ใส่ได้อยู่ที่ เอ็ม แอล อกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่สิบแปดสามสิบ นะคะ งานป้ายประมาณนี้ ขอใกล้นิดนึงจ้ะ ครับเพียงว่าครีมดอก ครีมดอกค่ะ หนึ่งร้อย ครีมดอก หนึ่งร้อย ออกโทนแบบหวานๆนะคะ ต่อไปค่ะ มองไปเจอสีขาวๆลูกไม้คืออะไรคะ ค่ะ เป็นไงคะ อ๋อ ยังไม่ได้รีด เดี๋ยวไปให้น้องรีดก่อนก็ได้ค่อยสวย อ่า หาแม่รีดก่อน ต่อไปมาสีน้ำเงิน น้ำเงินตัวนี้ เอส เอ็ม แอล ใส่ได้ เอส เอ็ม แอล ใส่ได้ค่ะ เป็นทรงถ่วง ถ่วงหน้าถ่วงหลัง ถ่วงหน้าถ่วงหลังนะคะ อันนี้ยืดหน่อยนะ ค่ะรับเพียงว่าเงินถ่วง ค่ะรับนะคะ เพียงว่าเงินถ่วงนะคะ อันนี้ให้อยู่ที่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เป็นทรงแบบวินเทจนะคะ ต่อไป ต่อไปค่ะตัวนี้นะคะมา ป้ายเจสสิก้า ป้ายเจสสิก้า ป้ายเดียวกันเลยกับสีชมพู ตัวเมื่อสักครู่ เอ็ม แอล ใส่ได้ค่ะ อกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่แปดสามสิบ กระโปรงเป็นสีทองเขียวมนมน เสื้อเป็นกำมะหยี่ปักเลื่อมสีดำ ค่ะรับเพียงว่าดำทอง ดำทองค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ป้ายเจสสิก้า ดำทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ป้ายเจสสิก้าค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะ มาสีกรม เป็นกรมคำคามหน่อยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นกรมคำคามหน่อย ใส่ได้อยู่ที่ไซส์ เอ็ม แอล อกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่แปดสามสิบ นะคะ กลมคอ ขอดูหลังค่ะ อันนี้ด้านหลังนางสามารถปลดสายลงได้นะ ตรงตูดนางปลดให้เป็นลากยาวได้ ปลดให้เป็นหางลากยาวได้นะคะ กลมคอ กลมคอนี่ขอหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท กลมคอหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้เสื้อคลุม ไหนใส่ให้ดูหน่อย เสื้อคลุมตัวนี้นะคะ อกได้ประมาณ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ใส่ได้ค่ะ มา เป็นเสื้อคลุมสีชมพูโอรส เป็นเสื้อคลุมสีชมพูโอรสนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เป็นแบบนี้นะคะ มาเรียกมาใกล้ๆค่ะลูก นี่ สวยจ้ะ สวยนะคะ แบบนี้เลยนะ คุมรถค่ะ คุมรถค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ คุมรถ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ น้องใส่ซับด้านในเข้าไปนะคะ ต่อไป เลยดูแน่นๆนิดหนึ่ง สีชมพูกระปี สีชมพูกระปีอันนี้ออกแนวเซ็กซี่ ขอดูหลังค่ะ สายเขาปรับได้นะ ลูกค้าดึงเลยค่ะ เอส เอ็ม แอล เอล ใส่ได้ ติดเปื้อนด้านล่างนิดนึงนะ ชมเปื้อนค่ะ ชมเปื้อน ห้าสิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้สีทองคล้องคอ ขอดูหลังค่ะ สีทองคล้องคอนี่ออกแนวเซ็กซี่หน่อย ใส่ได้อยู่ที่ เอ็ม อกสามสองสามสี่ เอวอยู่ที่หมวกยี่สิบแปดขอแก้นิดนึงค่ะ อ่า ค่ะรับเพียงว่าทองคอ ทองคอค่ะหนึ่งร้อย ทองคอหนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ สีฟ้า ฟ้าตัวนี้ แอล แอล ใส่ได้ค่ะ อกสามหกสามแปด เอวสามสิบสามสิบสอง ช่วงอกตัวนี้เป็นเลื่อมประมาณนี้เนาะ ฟ้ายาว ฟ้ายาวขยับไปนิดนึงค่ะ ฟ้ายาวตัวนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟ้ายาวหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ชมเปื้อนมาค่ะนะคะ มา คุณนะคะ มังการิต้า คุณมังการิต้าแคปจ้าชื่อพี่ขออภัยด้วยค่ะต่อให้ด้วยนะคะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งขอบคุณค่ะ
ต่อไปค่ะ มาเลยค่ะ มา ต่อไป สีดำ ขอดูใกล้ๆค่ะ สีดำตัวนี้ก็อก อกตัวนี้เป็นปักแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ไซส์ตัวนี้ได้อยู่ที่ แอล แอล ค่ะ อกสามหกสามแปด เอวสามสิบสามสิบสอง อกดำค่ะ อกดำค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ สักครู่นะคะ ต่อไป ต่อไปตัวนี้สี เอ่อ กลมกลม กลมคามเหมือนกับกันเป็นเกาะอกเป็นผ้าไหมนะคะ ไซส์ตัวนี้ได้อยู่ที่ไซส์นะคะ เอส เอ็ม ค่ะ อกสามสองสามสี่ เอวอยู่ที่หมวกยี่สิบแปด อกกลมค่ะ อกกลมค่ะนะคะ เก้าสิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะ หมาสีเผือกนะคะ เอ็ม แอล ค่ะ เผือก ห้าสิบ ค่ะ ต่อไปตัวนี้สีเขียว เขียวตัวนี้เป็นผ้าไหมค่ะ เอ็ม แอล เขียวไหม เขียวไหมค่ะนะคะ เก้าสิบ ค่ะ ต่อไปค่ะตัวนี้นะคะ สีขาว สามสิบแปด สี่สิบ สีขาว สามสิบแปด สี่สิบ ขอดูใกล้ๆค่ะ ติดสีกินตรงช่วงช่วงดอกนิดนึง นิดเดียว นิดเดียวเห็นไหมคะค่ะรับเพียงว่าขาวดอก ขาวดอก อันนี้ขออยู่ที่นะคะ หนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้สีชมพู สีชมพูตัวนี้ขอดูด้านหลังหน่อยค่ะ อันนี้เป็นชูชมพูอ่อนๆนะคะ แอล แอล ค่ะ อกสามหกสามแปด เอวสามสิบสามสิบสอง ขอแก้นิดนึงค่ะ ชมอ่อนนะคะ ลูกค้า ชมอ่อน อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยค่ะ ผิวๆนะคะ สวยๆ ต่อไป อันนี้ชมเหมือนกัน เอส เอ็ม แอล นะคะ ใส่ได้ค่ะ ซับด้านในสั้น ด้านนอกคลุมยาว ซับด้านในสั้น ด้านนอกคลุม ด้านนอกคลุมยาว เราตัวเล็กเราดึงเข้า เราตัวใหญ่เราถ่างออกค่ะ ขอดูหลัง ค่ะรับเพียงว่านะคะ เอ่อ ชมดึง ชมดึงค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ สวยมากค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป อันนี้มีมีเซ็ตมีเซ็ตอย่างนี้กี่ตัว เหมือนกันไหมคะ โทนสีนี้ค่ะ ใช่ไหมเออ มีไหมคะ สีกรมก็ได้มาตัวหนึ่ง เออนะ อ่ะโทนนี้โทนม่วง โทนม่วงฟ้าฟ้าหนึ่งค่ะสองค่ะสามค่ะ เซตนี้ค่ะรับเพียงว่าม่วงฟ้าค่ะร้อยยี่สิบม่วงฟ้าร้อยยี่สิบค่ะสามตัวนะคะ ต่อไป อ่ากลมลูกไม้ตัวนี้ เบลไปไหนเอ่ย เบล ปะลูกไปเอากลมตรงนี้ให้หน่อยค่ะ ตรงนี้แล้วก็กลมตรงนั้น เห็นไหมคะ กลมที่หันหน้ามาแถบแดงแล้วก็กลมลูกไม้ อ่าต่อไปตัวนี้นะคะ มาหางปลานะคะ อ่าออกไปค่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะมาน้ำเงิน น้ำเงินเลื่อมนะคะ สาวไซส์ S น้ำเงินเลื่อมสาวไซส์ S ค่ะ เป็นน้ำเงินอมม่วงเนาะ เงิน S ค่ะ ขออภัยค่ะ ม่วง S ค่ะ ม่วง S ค่ะนะคะ เจ็ดสิบจ้ะต่อไปค่ะ มา ต่อไปตัวนี้นะคะมา สีกรม กรมตัวนี้ช่วงเสื้อเป็นลูกไม้ กรมตัวนี้ช่วงเสื้อเป็นลูกไม้อันนี้สวยมาก L L ใส่ได้ค่ะ จัดไหลดีค่ะ L L ใส่ได้ค่ะตัวนี้นะคะ มาสวยแต่ออกไปนิดนึง กรมสวยนะ เทียบตัวหน่อยค่ะลูก กรมสวยนะคะ ร้อยห้าสิบ กรมสวย ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้มา สีกรมแดง นางจะเป็นทรงเขาเรียกอะไรนะ ทรง free size นะคะ ตัวนี้นะ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด ใส่ได้ เป็นเดรสนะ เทียบตัวค่ะ อันนี้ยังไม่ได้รีดนะจ๊ะ แบบนี้ค่ะ คารับเพียงว่าดอกแดงนะ ดีไม่ดีได้ สี่สิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบสี่ เกือบได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ กรมแดง กรมแดง ร้อยยี่สิบ ค่ะ เป็นลายปักงานป้ายนะคะ ออกแนวเดรสค่ะ เล็กใหญ่ใส่ได้นะคะ ต่อไป ต่อไปตัวนี้สีทองอ่อน สีทองอ่อนใส่ได้อยู่ที่ไซส์ S M L ใส่ได้ค่ะ เป็นสันหลังดึงเข้าได้ถ่างออกได้นะคะคารับนะคะเพียงว่าทองอ่อนคารับนะคะเพียงว่าทองอ่อนนะคะ อันนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้สีกรมถ่วง สีกรมถ่วงตัวนี้ สามสิบแปด สี่สิบ ใส่ได้ค่ะ สามสิบแปด สี่สิบ ใส่ได้ค่ะ กรมถ่วงให้ออกไปนิดนึงค่ะ กรมถ่วงค่ะ อันนี้ให้อยู่ที่นะคะ เจ็ดสิบจ้ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปตัวนี้ป้ายนะคะ ป้าย งานป้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ ใส่ได้อยู่ที่ เอ็ม แอล อก สามสี่ สามหก เอว อยู่ ยี่สิบแปด สามสิบ นะคะ ชมอก ชมอกค่ะนะคะ เจ็ดสิบ จ้ะ ต่อไปค่ะ ลายจุดตัวนี้เป็นไงบ้าง แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ลายจุด เอส เอ็ม หกสามสองสามสี่ เอวอยู่ที่หกยี่สิบแปดจุดค่ะ จุดค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ กระโปรงเป็นริ้วๆนะคะ สวยๆ ต่อไปตัวนี้นะคะ สีดำดอก สีดำปักดอกนะคะ เอ็ม แอล หกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่แปดสามสิบ ปักดอกตัวนี้คือสวยมาก ผ่าด้านข้าง ออกแนวแบบว่าน่าค้นหาหน่อยนะคะ อ่า ดำปักค่ะ ดำปักร้อยห้าสิบ ดำปักร้อยห้าสิบค่ะ เรียบหรูค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ตัวนี้สีน้ำเงินปัก น้ำเงินปักตัวนี้ใส่ได้อยู่ที่ไซส์ เอ็ม แอล หกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่แปดสามสิบ เงินปักค่ะ เงินปักค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ดำร้อยห้าสิบบาทคุณกี้ค่ะ ดำร้อยห้าสิบบาทคุณกี้ คุณกี้แคปดำค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งขอบคุณค่ะ
ต่อไปค่ะ มาเลยค่ะ ต่อไปตัวนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินตัวนี้ใส่ได้อยู่ที่ เอ็ม แอล ค่ะ หกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่แปดสามสิบ ช่วงเสื้อตัวนี้เลื่อมนะคะ เป็นคล้องคอ เงินเลื่อมจ้ะ เงินเลื่อมค่ะ ร้อยยี่สิบ เงินเลื่อม ร้อยยี่สิบ จ้า อ๋อ เอาดำจุดแล้วให้ข้างหลังก็ต่อไปค่ะตัวนี้นะคะ มาเลย อ่า ช่วงเสื้อสีดำ กระโปรงลายดอกๆประมาณนี้ เอ็ม แอล ใส่ได้ อกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่แปดสามสิบ ดอกดำค่ะ เก้าสิบ ดอกดำ เก้าสิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้ลายจุด ลายจุด ใส่ได้อยู่ที่ เอ็ม แอล อกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่แปดสามสิบ หนูชิดฝาเลยลูก จุดร้อยสามสิบ เทียบอกค่ะ จุดร้อยสามสิบบาทค่ะ สวยค่ะ ต่อไปค่ะ ผ้าชีฟองผิวๆนะคะ สวย ต่อไปตัวนี้นะคะมา สีกรมนะคะ กลมตัวนี้ใส่ได้อยู่ที่ เอส เอ็ม ค่ะ เป็นกลมคู่นะคะ กลมใส่ได้อยู่ที่ เอส เอ็ม ค่ะ เป็นกลมคู่นะคะ ตัวนี้นะ ครับเพียงว่ากลมคู่ ครับเพียงว่ากลมคู่ค่ะ คู่นี้ให้อยู่ที่นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท กลมคู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทได้สองตัวนะคะ ต่อไป ต่อไปตัวนี้สีแดง สีแดงตัวนี้เกาะอกนะคะ ไซส์ตัวนี้ได้อยู่ที่ เอ เอ็ม อกสามสองสามสี่ เอวอยู่ที่หกยี่สิบแปด ค่ะรับเพียงว่าแดงอกค่ะ ค่ะรับเพียงว่าแดงอกนะคะ หนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้สีครีม ครีมตัวนี้ แอล แอล ค่ะ อกสามหกสามแปด เอวสามสิบสามสิบสอง ครีมโบ ครีมโบค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้สีครีมเหมือนกัน ครีมตัวนี้เป็นครีมบ่าคู่ป้ายห้อยนะคะ แอล แอล ค่ะ ครีมคู่ ครีมคู่ค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ สีม่วงนะคะม่วงตัวนี้เป็นม่วงทรงถ่วงค่ะลูกค้าจ๋าหลังถ่วงนะคะ L L ใส่ได้ค่ะอกสามหก สามแปด เอว สามสิบ สามสิบสองค่ะรับเพียงว่าม่วงถ่วงค่ะรับเพียงว่าม่วงถ่วงนะคะอันนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยจ้ะต่อไป ขอดูหน้าหน่อยค่ะ
ยังไม่ส่งของใครเหรอ
จ่ายเงินเลยนะดูสินะอันนี้ ต่อไปค่ะมาอันนี้นางจะออกเซ็กซี่หน่อยนะนะคะเปลือยประมาณนี้นะคะ เอ็ม แอล ใส่ได้อกสามสี่ สามหก เอวอยู่ยี่สิบแปด สามสิบนะคะคารับเพียงว่าเซ็กซี่คารับเพียงว่าเซ็กซี่ค่ะหนึ่งร้อยเซ็กซี่หนึ่งร้อยค่ะต่อไปค่ะ
เนี่ย เอาเอา
ต่อไปตัวนี้สีกรมนะคะสีกรมขยับไปนิดนึงค่ะ สีกรมตัวนี้ออกได้อยู่ที่ประมาณนะคะสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบ สี่สิบสองขอดูใกล้ๆค่ะนิดนึงค่ะอ่าเป็นแขนกุดประมาณนี้นะคะค่ะรับเพียงว่ากุดกลมค่ะกุดกลมค่ะนะคะหนึ่งร้อยจ้ะต่อไปค่ะ สีแดงนะคะผูกเอวสีแดงผูกเอวอันนี้สวยนะคะหน้าจอเป็นสีแดงวายๆนะคะออกสีแดงโทนสีแดงวาย เอ็ม แอล ใส่ได้ค่ะอกสามสี่ สามหก เอวอยู่ยี่สิบแปด สามสิบอกสามสี่ สามหก เอวอยู่ยี่สิบแปด สามสิบครับนะคะเพียงว่าแดงผูกหนึ่งร้อยยี่สิบแดงผูกหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ดอกกลมค่ะดอกกลมนะคะมา คุณ พักทิยาใช่ไหมคะอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ดอกกลมไหน
เหี้ย เหี้ย
ชมรสดอกกลมกับชมชมรส ดอกกลมชมรสน่าจะเน็ตเน็ตเน็ตดีเลยไหม ดอกกลมชมรส เดี๋ยวนะคะ
นานหรือยังอ่ะ
ดอกกลมกับชมรสนี่นานหรือยังคะคุณพี่คะ ดอกกลมกับชมรสนี่นานหรือยังคะ เป็นลักษณะยังไงคะดอกกลมชมรส ชมรสร้อยยี่สิบบาท
นี่เหรอ ใช่ไหมหรือ
น่าจะใช่ชมโอรสแล้วดอกกลม ชมโอรสตัวนี้ไหมคะไหนมายกมาคุณพี่จ๋าชมโอรสใช่ตัวนี้ไหมคะชมโอรสใช่ตัวนี้ไหมคะ อ่ะอีกตัวดอกกลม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 ตัวนี้ไหม เนี่ย
นานแล้วนะ
อือฮะไหนลองลงมา คุณพี่คะ คุณพี่ภัคริยาชมแล้วแล้วดอกกลมตัวนี้ไหมคะแล้วดอกกลมใช่ตัวนี้ไหมคะอ่ะต่อไปค่ะ สักครู่นะแป๊บหนึ่ง ต่อไปตัวนี้สีแดงคล้องคอสีแดงคล้องคอนะคะไซส์ตัวนี้ได้อยู่ที่ไซส์ เอ็ม แอล อกสามสี่ สามหก เอวอยู่ยี่สิบแปด สามสิบแดงคอหนึ่งร้อยแดงคอหนึ่งร้อยค่ะ เน็ตคุณพี่ดีเลยไหมคะหรือว่าคุณพี่มา เอฟ ทีหลังคะ มาต่อไปตัวนี้สีฟ้า
เรื่องกองกับ
ลูกค้ากอกลับหรือเปล่าคะ ต่อไปตัวนี้สีฟ้าคล้องคอขยับไปนิดนึงค่ะ ไซส์ตัวนี้ได้อยู่ที่ไซส์นะคะ เอส เอ็ม ค่ะ อกสามสองสามสี่ เอวอยู่ที่หมวกยี่สิบแปดครับนะคะ
เจสสิก้า
อันนี้ไปเจสสิก้า ไปเจสสิก้าค่ะครับพิมพ์คำว่าเจ็ดฟ้า เจ็ดฟ้าค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาท เจ็ดฟ้าหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ ต่อไปค่ะ สักครู่นะคะมา ต่อไปตัวนี้สีม่วงเกาะอก สีม่วงเกาะอกนะคะ เป็นผ้าไหม สีม่วงเกาะอกเป็นผ้าไหมไซส์ได้อยู่ที่ไซส์ เอ็ม แอล อกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่แปดสามสิบ ม่วงไหมจ้ะ ม่วงไหมค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ลูกค้าน่าจะกอกลับนะ แล้วลูกค้าพิมพ์ในตอนนั้น แล้วลูกค้าไม่ได้เลื่อนมาดูสดมันเลย มันเลยไม่ได้ยินที่เราถาม แป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะมา บาเดี่ยวข้างหนึ่งสีน้ำตาล บาเดี่ยวข้างหนึ่งสีน้ำตาลใส่ได้อยู่ที่เดมหกสามสองสามสี่เอวอยู่ที่หมวกยี่สิบแปด ดอกตาลหนึ่งร้อย ดอกตาลหนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ขอห้าตัวสุดท้ายนะคะมา ต่อไป สีม่วงเทา สีม่วงเทาใส่ได้อยู่ที่ เอ็ม แอล อกสามสี่สามหก เอวอยู่ยี่แปดสามสิบ ม่วงเทาจ้ะ ม่วงเทาค่ะนะคะ อันนี้ให้อยู่ที่นะคะ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อไปค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ดูไม่ทันลูกค้าสามารถรีกอกลับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ตัวนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะคะ เดี๋ยวไลฟ์นี้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ ลูกค้าสามารถไปรีกอกลับแล้วแคปภาพตัวที่จะรับส่งเข้าที่ห้องแชทได้เลยนะ อยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมแคปภาพส่งภาพเข้าห้องแชทได้เลยค่ะ ไปรีกอกลับดูดูได้นะนะคะอ่าต่อไปตัวนี้นะคะใส่ได้อยู่ที่ไซส์นะคะ สามแปดสี่สิบ สามแปดสี่สิบ ค่ะ ครีมเอล ครีมเอลหนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้สีแดง แดงตัวนี้เป็นแดงอกนะคะ ใส่ได้อยู่ที่ไซส์นะคะ เอ็ม แอล ค่ะ แดงไหม แดงไหมหนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะมา กลมนะคะ กลมตัวนี้เป็นกลมยาว L L ค่ะ อกสามหกสามแปด เอว สามสิบ สามสิบสอง ค่ะรับเพียงว่ากลมยาวค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กลมยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ โอเคนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะ ตัวสุดท้ายแล้วสำหรับรอบวันนี้นะคะ แอดมินต้องขออนุญาตนะคะ พักเบรกก่อน เพราะว่าตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว ต้องขออนุญาตพัก พักไปทานข้าวก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋า สำหรับลูกค้าท่านใดที่เซฟชุดไหนส่งภาพเข้าห้องแชทให้ไหมคะนะคะ ได้เลยนะจ๊ะ สำหรับใครที่ดูไม่ทันนะ ไปรีภาพนะคะ ไปรีวิดีโอ ก็กลับแคปภาพนั้นส่งภาพเข้าห้องแชทได้เลยนะคะ ถ้ารับตัวไหนเพิ่มนะ สำหรับรอบวันนี้แม่ค้าต้องขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ